เฮ้ย y <Hey> สวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยอยู่กับผมเองโกคูจาก Dragon Ball นะในวันนี้ไปเจอเกมเกมหนึ่งเว้ยกำลังดังเลยอัฟต t เทาวเวอร์ดีเฟนส์เกมเกมนี้นะครับน่าจะอ้างอิงมาจากอนิเมะโดยตรงเว้ยโดยที่เขานั้นจะใช้ตัวละครในอนิเมะนะครับแต่ว่าตัวเกมนั้นจะอยู่ในรูปแบบเกมแบบเนี้ยทาวเวอร์ดีเฟนส์นะคุณผู้ชม เนี่ยเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยแบบแนวตั้งป้อมนะครับแล้วมันจะมีปีศาจเดินมาเอ๊ะเอ๊ะหน้าที่ของเรานะครับก็คือการขัดข,ดขวางไม่ให้ปีศาจพวกนี้ไปถึงฐานใหญ่เราได้เว้ยซึ่งฐานใหญ่เรามันจะมีเลือดอยู่เอาจริงคุณผู้ชมหลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าเกมแนวแบบนี้เป็นเกมแนวยังไงกูเล่นมาบ่อยละแต่ว่าในครั้งนี้นั้นเขามาในรูปแบบแอนิเมะแอนิเมะมึงเอาแอนิเมะมาล่อแน่กูเอผมก็เลยแต่งตัวนะครับเป็นโกคูเลยมันไงม ผมลองไปเล่นเกมนี้ดูนะครับประมาณ2นาทีลองเข้าไปเล่นในเกมที่เขาให้เราลองสร้างป้อมดูไว้ปรากฏว่าเออมันใช้ได้เลยแต่มันยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่กูงงอยู่นั่นก็คือเราสามารถไปหาตัวละครเพิ่มมาได้ยังไงวะเราอาจจะต้องไปตรงที่ซัมมอนนะครับแล้วมันก็จะมีให้กูใช้เพชรซื้ออย่างนั้นเหรอซื้อฟรีเซอร์ห้าดาวอนอะ oh, เวอโหแป๊บนึงเติมเงินก่อนซื้อเจมเราต้องใช้เจมในการสุ่มตัวละครเหรอ นี่มันสุ่มกาชาคูณสิบซัมอนจัดไปเลยโอ้ว้าเอาตราแรกูได้นามิมาเวทวัดมันถือว่าโหดไหมวะวันพีทแต่อันนี้มาจากทูพีทอ๋อมันเปิดทีสิบรอบเหรอแล้วทำไมนามิกูได้นามิมาเหมือนกันแต่ใส่ชุดคนละอย่างได้ฟัฟฟี่มาวะ่ะอดีซ้ำกันกูนกควรดีใจไหมเนี่ย ขอตัวแจมๆหน่อยไอ้ลูฟี่พี่มึงเหอะมึงเอามาจากการ์ตูนเรื่องเดียวกันหรือไงวะโอ้กูได้ฟีเซอร์มาแล้วไฟนอนฟอร์มด้วยร่างสุดท้ายแล้วมันมันหล่ออะไรได้ขนาดนี้วะเนี่ยกระชานี่ขนาดมึงยังไม่ทันได้เล่นเลย <c oughs> โอเคอันนี้กูไม่สนละกู <c oughs> ได้ตัวนี้มาคุณผู้ชม <c oughs> <c oughs> มาโอเคแค่นี้กูพอใจละแม่ นี่ขนาดเพิ่งเริ่มต้นเองนะเว้ยกูได้ของแรงมาแล้วทำไมมันหล่ออะไรได้ขนาดนี้วะเนี่ยเดี๋ยวเราไปเล่นสตอรี่โหมดนะครับดูดูแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่เขาไม่อยากจะให้กูเล่นด้วยหรือเปล่าโอเคกูคเล่นคนเดียวก็ได้นี่เราสามารถเลือกดาวนาเมกได้แล้วก็ให้กูเลือกกรีนเดวิลคือกูต้องไปจัดการกับเจ้าหมอนี่เลยเนี่ย แบบพื้นฐานเกินไปไงไม่มีใครอยากจะเล่นกับกูอะกูเลยว่าสูนนะเว้ยนายก็เป็นโกคูเหมือนกูแล้วมึงก็ไม่สนใจกูเย่ yeah! มันเล่นกับกูเลยนี่มือใหม่เลยนะเว้ยดูกูมีนามิด้วยมันไม่มีอิจฉากูบ้า,อาโอ้ชื่นใจจริงๆคุณผู้ชมผมก็ผมมีเงินตอนแรก500นะครับเราสามารถเสกฟรีเซอร์ออกมาได้เลยแม่งโคตรเทพเลยว่ะเออเราสามารถวางตรงไหนได้บ้างวะ ทำไมกูวางไม่ได้เลยอ๋อมันต้องวางข้างบนตรงนี้เดี๋ยวเอาฟรีเซอร์วางตรงนี้เย็ดเค้ไฟน้อลฟอร์มเป็นไงดาเมจ48แล้วนะฟรีเซอร์จัดการโอ้ <Bru h. S 1> oh my god ดุมึงยิงว่าอ่ะกลายเป็นว่าโกคูตัวนี้แม่งจัดการแทนแล้วอะ่ะ come on จัดการสิฟรีเซอร์อ๋อมึงช้ากว่าคนอื่นเคากูปวดหัวเลย เอาละเงินพอละสําหรับการซื้อนามิผมจะซื้อนามิวางไว้ตรงนี้ออ้เป็นไงนามิกู next wave เลยไหม yes next wave เลยเรานั้นต้องการความเร็วเว้ส่วนตรงนี้เราสามารถอัปเกรดฟีเซอร์เราได้นะครับนี่อัปเกรดไปเลยหรือว่าอัปเกรดนามิก็ได้นามิต้องใช้เงินร้อในการอัปเกรด8ปดสักขัน per attack อ๋อกลัวว่าทำไมมันนานไอเจมนี่กว่าจะโจมตีได้แต่ละรอบมันใช้เวลาแดวิปะปอบ ว่าแต่ทําไมกูทําดาเมจได้น้อยจังเลยวะกูรู้แล้วว่าทำไมกูถึงทําดาเมจได้น้อยเป็นเพราะว่าไอ้เจ้าหมอนี่ไอ้โกคูตัวนี้นะครับมันเอาตัวละครมาวางไว้ดักหน้ากูหมดเลยเว้ยการโจมตีอะไรอย่างเงี้ยไอ้เจ้าหมอนี่มันจะแบบโจมตีได้ก่อนไงโคตรไม่ยุติธรรมอะ่ะเดี๋ยวอัปเกรดก่อนเดี๋ยวมึงรอกูอัปเกรดฟีเซอร์ให้เต็มก่อนเดี๋ยวมึงโดนกูเดี๋ยวมึงโดนกูเฮ้ยอันนี้พลังอะไรวะอู้เวลาผมอัพนามนิเต็มนะครับพลังของผมมันจะเป็นแบบนี้เว้ย แล้วเจ้าหมอนี่ก็อัพเต็มแล้วเหมือนกันมันมีอะไรน่าตื่นเต้นเนี่ยถามจริงผมรออัพฟรีเซอร์ของผมให้เต็มดีกว่าเผื่อว่าบางทีนะครับมันอาจจะเปลี่ยนแบบ6วิเพอร์แอคแท็กเป็น1วิเพอร์แอคแทอย่างนี้แบบโจมตีรัวๆตึ๊ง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 นี่อัพเกรดเต็มละเป็นไงดูโอ้โหมึงใช้พลังในการทำลายล้างโลกโอ้ my god สี่วิเพอร์แอคแท็กอย่างนี้แหละโอ้โหฟรีเซอร์กูแม่งดาเมจหนึ่งร้อยเอาว่ะ เอาวะคราวนี้แหละกูจะนำมึงได้แล้วไอ้หนูกูมึงจะนำมึงได้อีกไม่นานกูมีฟรีเซอร์เว้กูมีฟรีเซอร์ดูปล่อยพลังรัวๆเลยจังหวะนี้กลัวดิกลัวใช่ไหมดูกูต้องอัปเกรดตัวด้านหลังนี้ด้วย13ท15ทับสิบแล้วคุณผู้ชมครับถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะอีซี่มากๆนะครับถ้าเกิดมีฟรีเซอร์ปุ๊บทุกอย่างจบเลยดูกูอัปเต็มทีแม่งคตดหล่อเทะดูคนแรกด้วยนะโอเคไป next wave เลยมันกระจอกเกินไปกระจอะเกินไป เดี๋ยวเอาไว้สู้กับบอสตัวต่วตอไปเลยเนี่ยอีซี่มันโกงเกินไปเปล่าวะคืออันนี้คุณผู้ชมต้องเข้าใจนะครับว่าผมก็ผมเล่นเป็นครั้งแรกเวและคือด่านแรกๆมันต้องง่ายอยู่ละถ้าเกิดบางทีผมเล่นไปไกลๆอย่างเงี้ยบางทีผมอาจจะไม่ขำก็ได้เวนี่ไงมินิบอสมาแล้วโอ้โหมินิบอสเชื่อ,อะไรว่าไกด์โดะไกโด,ไ,กโดไม่รู้ว่าชื่อหาอะไรไม่รู้แต่มันกำลังจะตายในระเลวนี้ ตายเถอะฟรีสเรียบร้อยผ่านแบบโคตรอีซี่อันนี้คือเราอันล็อกแล้วหรอฟรีเซอร์โซเยอร์โอ้ใช้ได้ใช้ได้วิธีการเล่นถือว่าใช้ได้คุณผู้ชมเกมสนุกครับเกมสนุกยิ่งเราชนะอย่างนี้เราจะปลดล็อกตัวละครมาใหม่ๆด้วยอันนี้นี่ผมถือว่าผมชอบมากเลยครับโอ้ oh my god อันนี้ผมมาเล่นกับคนอื่นเขานะครับคุณผู้ชมดูดิ เขามีตัวละครจาก My Hero a c a ม e m i a เดด้วยไม่ใช่นี่แจ่มจังวะทำไมกูไม่มีแบบนี้บ้างอ่ะกูอยากมีแบบนี้มัง่งไม่เป็นไรเดี๋ยวอัปเกรดฟีเซอร์ของผมก่อนผมเน้นโจมตีแบบระยะไกลเอานะครับและถ้าเกิดกูแปงลงร่างเมื่อไหร่แล้วเราก็พวกมึงจะเห็นถึงความอัลติเมตของกูนะรอให้กูปรับร่างเป็นฟนอ a ลฟอร์มก่อนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูฟัฟฟี่ด้วยฟัฟฟี่ทำไมกูวางไม่ได้วะวางฟัฟฟี่ตรงนี้อ่า ผมเห็นลูฟี่แล้วผมก็สงสารนะเว้ยเหมือนมาปุ๊บแล้วแม่งไม่ได้มาทําอะไรเลยคุณผู้ชมมานั่งมองเขาเฉยๆอ่ะในขณะที่แบบตัวอื่นโจมตีอย่างเงี้ยแต่มีมึงนี่แหละแม่งรัศมีการโจมตีโคตรต่ำโอ๊ยช่วยแปลงร่างให้มันหดๆห,หน่อยเถอะเอาละกูทุ่มเงินมึงสุดตัวแล้วนี่ไงมึงถอดหมวกแล้วมึงต้องหดลวจังหวะน,นี้ลูฟี่ถอดหมวกแล้วคุณผ,ผู้ชมครับดูรัศมีการโจมตีออ กูเอาเงินไปทุ่มทุนกับฟิเซอร์กูดีกว่าอย่างงี้ให้ตายเถอะเว้ยโอ้โหกูหบอกเลยมึงอย่าปล่อยให้ฟิเซอร์อยู่เลทเกมนะเว้ยมันเถื่อนเกินไปแล้วเอ้ยโวโ้าโวนี่อะไรเนี่ยนินจาจอมคาถามันมีการแบบเรียกพักพวกแบบนี้มาด้วยเหรอวะ โอ้จู่ๆมู่บ้านโคโนฮะโผลไม่เลตรงนี้เว้ยวอดมันออกมาจากไหนอะดาเมจโคตรเยอะเลยอะจอรน,นี่บุยศึกจอน,นี่บุย๋ยกูซื้อนารูตโตะมาว,าว้าวไม่มีคำว่าว,าว้าเวกลัวเถื่อนสุดๆละเดี๋ยวรอกูอัปเกรดฟริเซอร์ก่อนนี่ฟริเซอร์มีสามตัวละไหนขอดูหน่อยโอ้โหพลังการทำลายล้างกูนัมเบอร์วันกูบอกเลย ดูดิฟิเซอร์กูเทือนแถมรัศมีมันก็ไกลด้วยนะครับผมคิดว่าเป็นตัวหนึ่งที่โกงมากๆถึงแม้ว่าต้นเกมมันจะกระโปงเว้ยแต่ว่าอย่าอัพให้มันเต็มถ้าอัพให้มันเต็มมาเนี่ยมันจะโหดโคตรๆเลยผมว่าจริงๆน่าจะมีตัวที่โหดตัวนี้แหละแต่ว่าผมไม่รู้เฉยเดี๋ยวเอาฟิเซอร์มาเพิ่มด้วยนะครับต้องเพิ่มแต่ฟิเซอร์วะ่ะมันกลายเป็นตัวทำมาหาแดกตัวหลักกูละ นี่ไงบอสมาแล้วสุดยอดมินิบอสโอแม่งตายอย่างรวดเร็วเอาดีจังหวะนี้เรียบร้อยเคลียร์เลยโอ้ oh my god เทือนจริงว่ะกูได้ฟรีเซอร์โซเยอร์สองมาด้วยวะโอ้แม่เจ้าโคตรมันเอาไรครับคุณผู้ชมบางทีผมอาจจะมาเล่นหลังไหม่ก็ได้เว้ยเพราะว่าเกมนี้สนุกนะครับสนุกมากจริงแล้วกูก็เติมไปเยอะพอสมควรดูเงินกูดิเพชรนี่แม่งยังไม่ได้จ่ายซื้อเลยเนี่ย บางทีผมอาจจะเล่นไปไกลๆนะครับเราค่อยกลับมาอาัดอีกทีหนึ่งสนุกมากๆสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่อยากจะลองเล่นผมจะทำาการทิ้งลิงก์มาให้ตรงด้านล่างแล้วกันใครนะ่ชอบเศมัมจะกดไลค์ชอบมากๆกดซับวันนี้ไปแล้วบาย